สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณ KRU:AM อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้บทเรียนภาษาพาทีบทที่หก เรื่องโอมพินิจมหาพิจารณาค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วหยิบหนังสือแล้วมาเริ่มเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ มาดูตัวละครจากเรื่องโอมพินิจมหาพิจารณานี้นะคะ จะมีตัวละครก็ได้แก่ หนึ่ง จิตงาม สอง พี่ปอง สาม แม่ และ สี่ พ่อค่ะ ต่อไปเรามาดูเนื้อเรื่องย่อกันนะคะ เริ่มจากจิตงามได้รับจดหมายมาฉบับหนึ่ง เมื่ออ่านแล้วก็ได้ใจความว่าให้เขียนต่ออีก ยี่สิบห้า ฉบับ และส่งให้เพื่อนทั้ง ยี่สิบห้า ฉบับในเวลา เจ็ด วัน แต่จิตงามเพิ่งจะเขียนได้แค่ สิบ ฉบับ และเกรงว่าจะไม่ทัน จึงได้ขอความช่วยเหลือจากพี่ปองค่ะ พี่ปองไม่ยอมทำตาม แต่กลับไปฟ้องแม่ว่าจิตงามเขียนเรื่องไร้สาระ ควรจะใช้เวลาดูหนังสือสอบจะดีกว่า แม่เห็นด้วยกับพี่ปอง และบอกจิตงามว่าจดหมายแบบนี้เขาเรียกว่าจดหมายลูกโซ่ ไม่ทำตามก็ไม่เกิดผลอะไร สมัยที่แม่ยังเด็กก็เคยได้รับจดหมายแบบนี้มาก่อน แม่ไม่ทำตามก็ไม่เกิดความเสียหายประการใด พ่อสอนจิตงามว่าก่อนที่เราจะเชื่ออะไร เราจะต้องฟังเหตุผลก่อนว่าน่าเชื่อถือหรือไม่ ต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนจะตัดสินใจเชื่ออะไรเพื่อป้องกันคนที่ไม่หวังดีต่อเรา คุณปู่เคยบอกพ่อว่าหากเห็นหรือได้ยินอะไร ให้ตั้งสติแล้วท่องว่าโอมพินิจพิจารณาสติมาปัญญามี แล้วจะไม่พลาดหรือไม่ก็พลาดน้อย เมื่อจิตงามและพี่ปองได้ฟังพ่อและแม่อธิบาย จึงยิ้มและพูดพร้อมๆกันว่า โอมพินิจมหาพิจารณาสติมาปัญญามี หลังจากจบบทเรียนบทที่หกแล้วนะคะ คุณครูก็จะมีงานมอบหมายให้กับนักเรียนทำนะคะ อย่างแรกเลยก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษาหน้าที่ ห้าสิบแปด และหน้าที่ ห้าสิบเก้า นะคะ สองหน้า และอย่างที่สองก็คือให้นักเรียนส่งคลิปการอ่านออกเสียงบทเรียนในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ เก้าสิบสี่ ค่ะ เมื่อนักเรียนเปิดหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ เก้าสิบสี่ แล้วนะคะ จะเจอบทอ่านบทนี้นะคะ ให้นักเรียนอ่านออกเสียง แล้วก็ส่งคลิปเสียงมาให้กับคุณครูนะคะ โดยนักเรียนเริ่มอ่านตั้งแต่คำว่าก็ทำนองนั้นแหละลูก จนถึงสุดท้ายก็คือคำว่าจิตงามนะคะ ต่อไปมาดูที่หนังสือแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ หน้าที่ ห้าสิบแปด และหน้าที่ ห้าสิบเก้า โดยเริ่มจากข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาถามว่าจดหมายลูกโซ่หมายถึงอะไร คำว่าจดหมายลูกโซ่ก็หมายถึงจดหมายที่ส่งให้กับผู้รับแล้ว เมื่อผู้รับได้รับก็จะเขียนจดหมายหาผู้อื่นต่อไปอีก ให้ผู้อื่นเขียนต่อไปอีกนะคะ วนไปไม่รู้จักจบรู้จักสิ้นเลยค่ะ เหมือนกับ ลูกโซ่ที่พันกันไปมานั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ คำถามว่าโอมพินิจมหาพิจารณาสติมาปัญญามี แล้วจะไม่พลาดหรือพลาดก็น้อย ใครเป็นผู้พูด และข้อความดังกล่าวให้ข้อคิดอะไรแก่นักเรียน อ่ะ เราต้องตอบก่อนว่าใครเป็นคนพูด จากอันนี้ก็คือพ่อเป็นผู้พูดนะคะ และข้อคิดที่ได้รับก็คือ เราควรที่จะตัดสินใจ รู้จักใช้เหตุผลในการเชื่ออะไรก่อนนะคะข้อที่สามถามว่าการกระทำที่เรียกว่าหวังลมๆแล้งๆเป็นอย่างไร และให้นักเรียนยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่ ตรงกับคำว่าหวังลมๆแล้งๆนะคะ คำว่าหวังลมๆแล้งๆเนี่ยก็หมายถึงการคาดหวังในสิ่งที่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่นะคะ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นการลุ้นรางวัลสลากกินแบ่งอย่างนี้เป็นต้นค่ะส่วนข้อสี่ถามว่าจิตงามได้ความคิดจากพ่อและแม่เกี่ยวกับจดหมายลูกโซ่อย่างไร และให้นักเรียนสรุปสั้นๆนะคะ โดยความคิดของพ่อเนี่ยก็คือ เราเนี่ยไม่ควรที่จะเชื่ออะไรง่ายๆ เราควรที่จะคิดให้ดีก่อนว่าเรื่องที่ฟังนั้นมีเหตุผลน่าเชื่อถือหรือไม่ ส่วนความคิดของแม่นะคะ ก็คือคิดว่าเราไม่ควรเชื่ออะไรง่ายๆ และคิดว่าถ้าเราทำแต่ความดี สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นแก่เราค่ะ ต่อไปหน้าที่ ห้าสิบเก้า นะคะ ข้อที่ห้า ถามว่าปองสิทธิ์และจิตงามพูดอะไรที่ทำให้แม่พูดว่าแม่ภูมิใจลูกทั้งสองมากจ้ะ ปองสิทธิ์นะคะ ลูกเด็กผู้ชายคนนี้ก็พูดว่าผมจะจำไว้ใช้บ้างนะครับ เห็นอะไรแล้วคิดได้ยินอะไรแล้วคิดก่อนตัดสินใจนะจิตนะ ส่วนจิตงามก็พูดว่าจิตด้วยค่ะ จิตจะใช้เหตุผลในการตัดสินใจและจะไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆ และข้อหก ข้อสุดท้ายถามว่าถ้ามีเพื่อนได้รับจดหมายลูกโซ่และมาปรึกษานักเรียนว่าจะทำอย่างไร นักเรียนจะแนะนำเพื่อนว่าอย่างไร ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นมานะคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ส่งมาที่ไลน์ของคุณครูเช่นเดิมค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ